มันดีจริง
ดีจริงๆ หนูขอหน้าแบบจิ้งจกลื่นยุงบินมาก่อนแล้วไหลอันนี้
<laughs> มหกรรมการป้ายยาไอเทมแต่งหน้าของผิวแห้งแต่งหน้าติดยากจากน้องป่าน-กรวี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์
สวัสดีค่ะป่านค่ะ
นะเธอวันนี้เจ๊ดีใจมากเพราะว่าเขาคือคนที่ดิฉันติดตามมาเนิ่นนานและเสียเสียเงินเสียเงินเพราะเขาไปหลายหมื่นนี่พูดเลยเพราะว่าไอเทมที่น้องป่านแนะนำอ่ะคือเป็นไอเทมที่ผิวสภาพเดียวกัน
นี่ก็นี่ก็นาน อืม อ๋อเป็นคนผิวแห้งใช่ไหมคะ
ผิวแห้งแห้งมากเราน้องป่านเป็นช่างแต่งหน้าก็คือได้จับหน้าได้รู้แบบสภาพผิวหลายๆสภาพผิวแล้วก็แก้ปัญหาสภาพผิวมาทุกรูปแบบแล้ว
อืม อืม เออ
มันต้องคัดมาเป็นแบบความเข้มข้นหัวกะทิมาแล้ว
ใช่วันนี้คัดมาให้แล้วนี่คัดแล้วนะ คิดว่าทุกตัวใช้ได้พยายามเอาแบบเหมือนหลายๆราคามาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออว่าอันนี้
โอ้ย น่ารัก อ่ะเธอก่อนจะไปถึงแต่ละตัวขอขายของก่อนว่าถ้าเกิดว่าใครอยากดูไอเทมต่างๆที่น้องป่านทำป้ายยาแล้วเธอเตรียมตังค์ไว้ด้วยนะเพราะว่าเธอเข้าไปเธอจะต้องได้อะไรกลับมาสักอันหนึ่งเลยอะไปติดตามได้ที่ช่องทางนี้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะโดยเฉพาะบ้านแดงนะ
อืม <laughs>
YouTube รองพื้นยี่สิบแปดตัวเธอชื่อฉันแบบโอ้ยมันอยากได้หลายตัวมากเลยอะตอนนี้พี่เล็ง DECORTE เว้ยแต่พี่
อ๋อ วันนี้เอามาให้ลองนะ
เออแล้วพี่ไม่เคยลองตัวนี้เลย
เออเดี๋ยววันนี้เอามาให้ลองเดี๋ยวลองเลย
แต่ Dior อะได้ตัวแบบเตรียมผิวแล้วแต่ก็แบบอยากได้ที่เป็นรองพื้นด้วย
อืม โอเค
แต่วันนี้น้องปัดคัดมาให้แล้ว
อืม
เริ่มกันเลยค่ะ
โอเคค่ะเริ่มจากการเตรียมผิวก่อนละกันเพราะแบบรู้สึกว่าแบบคนผิวแห้งอะจะไปหวังพึ่งแบบเมคอัพอย่างเดียวมันไม่พอ
อ่าอภินิหารช่วยอะไรเราไม่ได้
เอออันนี้อาจช่วยไม่ได้เราต้องบำรุงด้วยซึ่งมันจะมี
อ่า
toner pad ตัวหนึ่งที่ลองแล้วว่าอันเนี้ยชุ่มมากจริงๆชุ่มแบบคนผิวแห้งลอกอะน้องสามารถช่วยได้ดีขึ้นแบบเอาอยู่อันนี้ค่ะ
อ่า
Mediheal ค่ะสูตร Water My Moisturizer Pad อันเนี้ยเป็นสีแบบฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินคือเขาจริงๆเขามีหลายสูตรแต่สูตรเนี้ยชุ่มชื้นที่สุดแล้วใช้อยู่ใช่ไหมอืมอันนี้แบบแล้วน้ำมันแบบชุ่มมากอะไรเงี้ยเคยลอง
ตัวเนี้ย ใช้อยู่
toner pad หลายสูตรแล้วแต่รู้สึกว่าเนี้ยชุ่มสุดเนี่ยมันคือมันแบบมันแนบผิวมากแนบแบบคือปกติบางบางยี่ห้อใช่ไหม
เนี่ย เออมันแนบไปเลย
มันจะใช่มันจะมันจะไม่แนบผิวแต่เนี้ยแนบผิวแล้วก็เวลาที่เขาซึมเข้าผิวอะเรารู้สึกว่ามอยเจอไรเซอร์มันซึมจริงๆคือถ้าแปะทิ้งไว้สักพักอะแผ่นมันจะค่อยๆขาวขึ้นเรื่อยๆอะมันจะแปะจนเหมือนแบบให้มันซึมจนแผ่นมันขาวเลยอะแล้วค่อยดึงออก
อืม คุ้มค่าจนหยดสุดท้าย
เออคุณว่าจนหยดสุดท้ายแต่ชุ่มจริงอันนี้ชุ่มมาก
<laughs> แต่เธอผิวแห้งนะจ๊ะอันนี้อันนี้แต่งหน้าต่อแล้วทำให้เครื่องสำอางเป็นค่า
ไม่เป็นคราบใช่ไม่เป็นคราบอันนี้ไม่ค่อยมีคนพูดถึงแต่ว่าป่านใช้กับตัวเองก็ป่านชอบมากเลยอะ
โอเค มาค่ะอันนี้ชอบไอเทมลับ
อันนี้คือนี่น้องไบโอซองมันจะเป็น Lift and Firm แต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบมันมี oil อยู่ข้างในเดี๋ยวไปเขย่าให้ดูเนี่ยมันจะเป็น oil เนี่ยเขย่าแล้วมี oil ผสมกับน้ำซึ่งมันแบบทำให้ผิวแบบคือคนผิวแห้งอะเวลาเวลาแห้งใช้มอยเจอไรเซอร์บางทีมันไม่พอ
อื ม อ่า
มันต้องใช้ oil เข้าไปช่วย
รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใช้เซรั่มหรืออะไรที่มันเป็นน้ำน้ำแล้วระหว่างตรงกลางเป็นอะไรที่เป็นแบบ
อืม อืม
oil กับน้ำเชื่อมอยู่แล้วค่อยเป็นมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นอ่ะมันจะรู้สึกจะฟูกว่า
อ๋อ อ๋อ อืม ใช่ใช่แต่ว่า oil ที่เลือกอ่ะป่านจะแนะนำไม่ให้ใช้ oil ที่มันก่อนแต่งหน้านะไม่ให้ใช้ oil ที่มันเนื้อหนักเกินไป
อ๋
เดี๋ยวให้ลองเนื้ออันนี้มันจะเบาไปเลยแล้วมันไม่รู้สึกว่ามันเหนอะ
อุ๊ยนี่แหละเธอความฝันของดิฉันเพราะว่าตอนอยู่ในคลิปดิฉันก็แบบว่าถ้าน้องป่านถ่ายคลิปกับฉันนะดิฉันต้องได้ลองทุกตัวเลยอะ
เออแต่มันเบามากจริงๆคือมันเหมือนแทบจะเป็นน้ำเลยอะแต่มันทำให้ผิวแบบฟูขึ้นชุ่มชื้นขึ้นอะไรเงี้ย
โอ้ เออว่า
แล้วก็อันเนี้ยเขาเขาเคลมด้วยว่าแบบที่จะทำให้พวกแบบผิวของเราอะกระชับขึ้นเหมือนแบบพวกริ้วใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันก็จะฟูขึ้นเออ
เฮ้ย ฟูขึ้นริ้วเบียด
เออริ้วเบียดอะไรประมาณนั้นเนี่ยมันเขียนเลยเนี่ย Firm and Lift Dual Serum ก็คือทั้ง firm แล้วก็ lifting อะไรอย่างเงี้ย
เซฟล่าปะ
Sephora Sephora มี
เออ ตอนแรกอะถ้าเกิดใครเห็นก็คงจะแบบว่าเฮ้ยมันมีน้ำมันหน้ามันจะมันหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยแต่พูดเลยว่าไม่ทิ้งความมันเลยเธอ
ไม่มันใช่ไม่มันเลยอันนี้ดีมากต่อไปอันไหนดีอะอ๋ออันนี้เอาแบบราคาแบบน่ารักมาให้จริงๆมันเป็นเซรั่มกับครีมในกระปุกเดียวกันค่ะของ D'Alba อันเนี้ยก็ต้องชอบแน่นอนมันจะมีฝั่งที่เป็นเซรั่มกับครีมสมมติช่วงไหนผิวแห้งมากเราอยากใช้ครีมข้นๆเยอะๆก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ผสมกับเซรั่มได้เลย
ซึมเร็วมาก มามา โทนเนอร์ เฮ้ย ของใหม่ อ๋อ เฮ้ยเลิศ
อ่ะหลังมือค่ะแม่ปึ้มแล้วกลิ่นหอมแล้วเย็นแล้วสบายผิว
เลิศ
เนื้อนุ่มมากอันเนี้ยไม่ถึงพันมั้ง
เฮ้ยจริงดิ
จริงอันนี้ราคาดีอันนี้ใช้เองจริงทุกวัน
เฮ้ยหอมหอมจริงมีขายในไทยปะคะ
หอม มีขายในไทยค่ะ
โอเคค่ะ
<laughs> ทุกตัวที่เอามามีขายในไทยค่ะขายในไทยค่ะ
มีขายในไทยโอเคค่ะอันนี้โอเคเลยค่ะเฮ้ยรอรอตะกี้ยู่เป็นบ๊วยเลยนะตะกี้
ให้มันแบบ จริง <laughs> โอเคอีกตัวนึงอาจจะแบบว่าราคาสูงนิดนึงแต่ว่าใช้ให้เจ้าสาวที่แบบเขาแห้งเหมือนทะเลทรายอะแม่
โอ้โหคำจำกัดความ
<laughs> คือผิวมันแห้งเหมือนทะเลทราย
สาดน้ำเหรอสาดเอาไว้สาดน้ำให้ผิว
คือ oil อะถ้าปกติก็จะไม่ได้ไม่จำเป็นก็จะไม่ใช้แต่ว่าอันเนี้ยเป็น oil ของละแมราคาแรงหน่อยแต่ดีคือจริงๆอะหลักการอะไม่ได้ปั่นไม่ใช้
อ่ะ
oil ตัวเนี้ย pure ๆมันเยอะเกินมันจะหยดประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง หยดผสมกับมอยเจอไรเซอร์แล้วก็นวดวน
อ๋อผสมมอยเจอไรเซอร์
เออแล้วก็นวดวน
มันต้องผสมแหละเนอะเพราะว่าราคามันอืม
ไม่แต่ว่าคือถ้า
อ๋อวิธีการใช้ด้วยวิธีการใช้ด้วย
<laughs> นี่การใช้ด้วยวิธีการใช้ด้วยคือมันเหมือนแบบว่าถ้าใช้ oil pure ๆอ่ะหน้ามันอาจจะแบบมันเกินอะไรเงี้ยเพราะนี้เป็น oil เลยไงอันนี้มันยังมีเป็นแบบ
เออ เออ
oil in serum ใช่ไหมไอ้ก่อนหน้านี้
อ่ะ
แต่อันนี้คือ oil เลยมันเหมาะคนที่แบบแห้งแบบทะเลทรายจริงๆแล้วให้หยดให้หยดให้หยดได้
จริงๆถ้าเกิดว่าใช้อะก็เป็น toner pad แล้วก็เป็นตัวนี้
อืม
Oil in Serum แล้วค่อยเป็น
ใช่ เดี๋ยวบาแต่ถ้าช่วงไหนรู้สึกว่ามันแห้งทะเลทรายค่อยหยดอันนี้ผสม
เดียบ้า ผสมอ่า
แต่ถ้าแบบอันนี้เป็นตัวแบบเหมือนตัวเสริมอะไรอย่างเงี้ย
โคตรหอม
กินเป็นไง
กินดี
ดีแล้วก็มีตัวช่วยอีกอันนึงอันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าผิวแห้งหรือไม่แห้ง
อันนี้อยากได้มากอะ
อันนี้มันคือมันคือแบบว่า skin device ก็คือแบบว่าช่วยแบบผลักสกินแคร์เข้าผิวเดี๋ยวเปิดให้ดูน้องมีคิตตี้ด้วย เนี่ยน้องมีคิตตี้ตรงนี้ด้วย
โอ้ยน่ารัก <laughs> พวก
ซื้อเพราะอะไรซื้อเพราะคิตตี้
พิธีการตลาดอะเนาะ
การตลาดการตลาดเออมันก็จะมีนี้โหมดโหมดเขาก็จะปรับได้แบบความแรงอะไรอย่างเงี้ย
พอลงแบบบำรุงทั้งหมดปุ๊บก็นี่ตามนวดหน้า
จริงจริงๆสามารถใช้ระหว่างระหว่างแต่ละขั้นตอนได้เลยมีนิดนึงก็คือแบบอย่าง booster mode อ่ะเขาก็จะให้ระวังว่าไม่ให้ใช้กับพวก oil อย่างนี้
อ่า
เออแต่ว่าใช้กับอย่างอื่นได้หมดเลยพวกเซรั่มเซรั่มอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
oil เบาๆอ่ะได้แต่ว่าถ้าเป็น oil แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่แนะนำให้ใช้แต่ก็ใช้แล้วอะรู้สึกว่าผิวฟูรูขุมขนเออแล้ว
นะ <laughs> นี่จะเป็นอาการปกติของคุณป่านเขานะ
ลิ้นรัว
ถ้าเกิดเขาพูดเริ่มพูดติดติดกันเยอะๆเขาจะเริ่มลิ้นเหลว
ลิ้นเหลว
เขาจะเริ่มลิ้นเหลว
เออแบบผิวฟูขึ้นรูขุมขนกระชับขึ้นแล้วก็เหมือนเราต้องใช้เซรั่มเยอะขึ้นอะแม่
อ่า
เหมือนมันแบบผลักเข้าได้เยอะจริงๆอย่างเงี้ยอืมไปลองดู
อือฮึ feel เหมือนไปทำหน้าที่คลินิกอะสาวเขาแบบลงแบบชุ่มๆแล้วก็แบบ
ใช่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 ถ้าใครเป็นคนผิวแห้งรู้สึกว่าครีมไม่ซึมอะไรเงี้ยใช้อันนี้ก็ช่วย
นวด อ่า อืม
อ่ะจบสกินแคร์
มันน่ารักมันน่ารักตรงนี
วิ
้
ยังไม่จบสกินแคร์
ออกมาตามาตามาเลย
นึกว่าจะหมดอ่ะเฮ้ยอันนี้เพิ่งได้มาเป็น eye cream
ชอบคำว่าอันนี้เพิ่งได้มากับคำว่าอันเนี้ยไม่ค่อย mass แต่ดีมากสองคำเนี้ย
อันนี้เพิ่งได้มาแต่ใช้มาแล้วประมาณเกือบอาทิตย์แล้ว อันนี้คือ eye cream ของ Medi Jewelry คือมันเป็น eye cream ที่เขาบอกว่าช่วยลดพวกริ้วได้ดี แต่ว่าที่ชอบเนื้อคือมันมันมีเป็น eye cream ที่หนืดนิดนึงอะแม่ลอง มันหนืดอะมันบีบนิดเดียวแต่มันหนืด แล้วทาสามารถทาแบบร่องน้ำหมากอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วย
ฉันชอบสิ่งนี้ อื
คือ Medi Jewelry อะ
ม
Jewelry อะเขาเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมเกาหลี
อ่า
เออ
อ่าโอเคโอเคโอเค
แล้วชีก็เคลมว่าสกินแคร์ของชีทุกตัวเนี่ยสามารถ
กลิ่นเหมือนดอกไม้เลย
เออสามารถใช้หลังทำหัตถการได้เลย แบบไม่ระคายเคืองอะไรเงี้ยใครที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่าใครไปศัลยกรรมมาก็ใช้ได้
อืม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  ขายในไทย
ขายในไทยเอาเข้ามาแล้วค่ะนำเข้ามาแล้ว
<laughs> ดิฉันกลัวดิฉันกลัวคำว่าพรีมาก
<laughs> มีในไทยแล้ว <laughs>
อันเนี้ยมันประมาณประมาณใช้ได้น่าจะนานมากเพราะเมื่อกี้น้องป่านบีบมาจี๊ดเดียวเองมัน
อืม
มันแบบทั้งหลังมือเลยกระจายทั้งหลังมือเลยอะเออ
มันมันหนืดนิดนึงอ่ะมันค่อนข้างหนืดเลยอ่ะ
สาวกแบบว่าใครที่มีตายุ่ยๆข้างใต้นะคะทุกคน
อ่าใช่
ก็ eye cream สำคัญนะ
สำคัญ
ส่วนใหญ่เรามองข้าม
ใช่หรือใครที่แบบแต่งตาแล้วแบบตกร่องเยอะๆอ่ะมันเกิดจากแบบผิวที่เราไม่ฟูอ่ะมันทำให้ใต้ตาตกร่องอ่ะ
โอ้คำถามสุดฮิตเลยคำถามเนี้ยแต่มีริ้วรอยเยอะแต่งตายังไงตกไม่ตกร่อง
เออ อืม อืมจริงๆต้องเริ่มจาก eye cream ก่อน
ต้องเริ่มจากสิ่งนี้
คือริ้วรอยมันมีแหละทุกคนแต่ว่าถ้าผิวตรงนั้นมันแห้งอ่ะใต้ตาเรามันแห้งอ่ะมันก็เหมือนผิวส่วนอื่นพอเราลงอะไรไปมันก็แคกออกมา
เออ โอ้ หุยมันละลานตาน่ะ
<laughs> ต่อไปเอาไม่นี่พูดแล้วอันนี้พูดแล้วอ่ะ
อันนี้พูดอะไร
ต่อไปอันนี้อันนี้
นางเริ่มลืมนางเริ่มลืมแล้ว
<laughs> มันเยอะ อันนี้เหมือนกันของ Medi Jewelry เป็นครีมกันแดด
ครีม
อันนี้มันจะเป็นครีมกันแดดด้วย tone up ด้วย base ด้วย แต่ว่าทาปุ๊บผิวขาวขึ้นทันที แล้วก็มันช่วยกระจายแสงเยอะมากๆ แบบว่าเหมาะคนผิวแห้ง ไม่รบกวนเมคอัพเลย คือแบบสามารถไปใช้เป็นเมคอัพเลยก็ได้อะถ้าลงไปแบบ
อืม
อันนี้เห็นชัดเลยปะ
มันสาม มันสามารถลงเยอะได้ไหมน้องป่านเนี่ย
ลงเยอะได้เลยค่ะแล้วก็ตอนที่ป่านไปแบบเวิร์กช็อปใช่ปะเขาเอาไปผสมกับแบบแบบเมคอัพได้ด้วยอะ
อืม เออจริงเหรอ
ใช่ อันนี้เป็นครีมกันแดดที่ผสมกับเมคอัพได้แล้วไม่ตีกับเมคอัพเลย
แบบผสมกับรองพื้นอะไรเงี้ยเหรอ
ได้
อ๋อเลิศ
อันนี้เลิศมากรู้สึกมันไม่รบกวนเลย
เธอ เมดิจิวเวลรี่ไม่ได้เข้านะจ๊ะคลิปนี้
ใช่ ไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้า
<laughs> ไม่ได้เข้านะคะอันนี้บอกไว้ก่อนเราทำเองนะคะอันนี้
ไม่ได้เข้า
แต่ถ้าจะเข้าก็ได้นะคะใน
<laughs> ก่อน
แวะถ้าจะเข้าก็ได้แบบมาสองคนอีกครั้งหนึ่งนี่
อ่า อ่ะต่อไปแล้ว ไพรเมอร์อันเนี้ยแม่มีอยู่แล้วที่โดนป้ายยา
ใช่ ขวดที่สองแล้วด้วย
อันนี้เป็นแบบ ไพรเมอร์ safe zone เลยอะที่แบบคิดอะไรไม่ออกก็คือใช้นี้ไว้ก่อนอะไรเงี้ย
ไปมา safe zone เนี่ยพี่อะเจอน้องป่านคลิปแรกคือคลิปที่พูดถึงสิ่งนี้
อืม จริงเหรอ
เออคลิปที่พูดถึงพวก base เมคอัพแล้วก็
อ่า
ไพรเมอร์สำหรับเตรียมผิวอะ
อ่าอ่าอ่า
รู้สึกเป็นคลิปนั้นมันเด้งขึ้นมาแล้วก็แบบดูตลอดเลยลดจริง
อ่า อ่ะให้แม่ป้ายยาเองเลยอันเนี้ยมันยังไงแม่มันยังไง
คือ ปกติตอนแรกที่แต่งหน้ามันจะมีความแบบว่าผิวแห้งใช่ป่ะมันก็จะไม่ค่อยติดเลยมันจะไม่ค่อยฉ่ำอะไรเงี้ยอ่ะแล้วถ้าเกิดต้องการความฉ่ำก็ต้องใช้ต้องต้องใช้แบบรองพื้นที่มันมีความเงาเงา
อืม อืม
glow glow สูงสูงอะแต่หลังๆเพราะว่าจริงๆแล้วพวก
อืมอืม
base เมคอัพอะมันช่วยบิวให้ผิวเราแบบดู
อืม
glow ดูสุขภาพดีได้แล้วก็ดูจะดีกว่าการใช้ความ
อืม
glow จากรองพื้นอย่างเดียวด้วยอะตัวเนี้ยก็เลยทำให้รู้สึกว่าผิวมันดีขึ้นใช้ปริมาณของรองพื้นน้อยลงแล้วก็ติดผิวดีขึ้น
น้อยลงอืม อืม
ถูกไหมคะคุณครู
จริงถูกต้องค่ะ ถูกว่าถูกจริงจริงจริงคือจริงๆอ่ะรองพื้นมันไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้เยอะขนาดนั้นอ่ะมันแค่เป็นเหมือนแบบก็
อืม
foundation ตามชื่อมันอ่ะมันคือแบบลงบางๆเพื่อเป็นพื้นของทุกอย่างเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ไพรเมอร์
อ่ะ อืม
อ่ะมันจะมีเรื่องของส่วนช่วยเชื่อมระหว่างรองพื้นกับสกินแคร์เออเวลาเรามีปัญหาผิวอ่ะส่วนใหญ่เราจะชอบชอบหา
อืม
ไพรเมอร์ ที่แบบคุมมันติดทนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเป็นคนผิวแห้งอ่ะจริงๆสิ่งที่เราต้องการคือความชุ่มชื้นหา ไพรเมอร์ ที่มันมีความชุ่มชื้นไม่ใช่
ความชื้น
ไพรเมอร์ ที่แบบคุมมันจ๋าๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
อันนี้จะเป็นอะไรที่ถ้าเกิดเป็นคนที่แต่งหน้าตัวเองอ่ะอาจจะแบบมองข้ามไปหรือยังงงๆอยู่ซึ่งไม่ผิดนะเออ
อืม เออไม่ผิดใช่
เพราะฉันก็คือแบบนั้นมาก่อนจนมาเจอแบบว่าเฮ้ยความรู้อะไรมากมายอะไรเงี้ยถึงรู้ว่าทุกอย่างมันสร้างมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาผิวของแต่ละคนหรือเวลาเลือกก็ต้องตามปัญหาผิวนะ
เออ ใช่ อ่ะอีกตัวหนึ่งเป็นอีกแบบราคาที่แบบ up ขึ้นมาแต่ว่าน้องก็ดีจริงๆอันนี้คือ La Mer The Protecting Veil ก็เป็นกันแดดเป็น base เป็น ไพรเมอร์ ด้วย
เป็นทุกอย่างแล้ว
เป็นทุกอย่างแล้วอะจริงๆอันเนี้ยป่านรู้สึกว่าเขาอะเน้นเติมความชื้นมากกว่า Dior แต่ถ้าถามเรื่องความแบบความปรับสีผิวหรือว่าเน้นในเรื่องความติดทนอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้สู้ตัวนี้
อ่ะ ปรับสีผิวติดทนคือตัวนี้ตัวนี้คือ
ใช่อันนี้คือเติมความชุ่มชื้น มันเหมาะสำหรับคนที่แบบเหมือนอยากได้สกินแคร์อีกเพิ่มอีกสักหนึ่งอะแล้วเราก็เชื่อมเมคอัพอะมันเหมาะคนที่แห้งแบบแห้งไม่ไหวแล้วอะแม่
เติมความชุ่มชื้น อ่า
<laughs> ก็ว่า
บ๊วยเค็ม
ไม่แห้งคือมันมันมีบางคนที่แบบว่าเวลาเวลาปั่นเจอเจ้าสาวที่เขาเขาอาจจะได้ได้ลองได้เลยค่ะบีได้เลยเวลาเจอเจ้าสาวที่เขาแบบอดนอนเวลาคนอดนอนอะแม่
เออ ขอลองได้ปะ อ่าส่วนใหญ่
ผิวมันจะแห้งผิดปกติอะมันจะแห้งแบบแห้งมากๆอะ
มันจะเป็นเหลวๆอย่างนี้คนอดนอนทำไมถึงผิวแห้งกว่าเดิม
ใช่ อืมอดนอนใช่ไหมแบบว่าหนึ่งคือเป็นเรื่องของฮอร์โมนด้วย
อ่า
สองก็คือเวลาคนอดนอนอะ
มันจะดีไฮเดรตเนาะ
ร่างกายใช่มันจะ dehydrate ร่างกายมันต้องแบบน้ำมันจะแบบถูกใช้ไปอะมันก็จะดูดออกจากผิวเราไปอะมันก็จะทำให้หน้ามันดูแบบไม่
ถูกใช้ไป
fresh อะไร
เวลาเราจะไปงานสำคัญอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะนอนไม่หลับมันก็จะมีอาการของผิวแบบเนี้ยเธอต้องให้ความสำคัญกับความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ไอเทมที่เตรียมผิวใดๆเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายมองข้ามแต่ว่าช่างเขาใช้ไงเวลาช่างเขาแต่งปุ๊บมันก็เลยทำไมสวยเนี่ยแหละค่ะเธอสิ่งเล็กๆน้อยๆประกอบกันแบบจึ้งแต่ตัวนี้คือชุ่มมากเลยเนาะเออ
อืมอืม อ่า มันทำให้ผิวมันแบบดู glow ขึ้น อันนี้คือแบบปรับผิวใช่ไหม glow ประมาณนึงแต่เนี้ยรู้สึก
อ่ะ
glow กว่า อิ่มน้ำกว่า
จริงๆวันนี้น้องป่านบอกว่าน้องป่านมีทั้งแบบว่าเป็นแบรนด์ที่ราคาสูงแล้วก็แบรนด์ที่ราคาแบบจับจับต้องได้ง่ายมาให้ด้วยแต่ความราคาสูงเธอไม่ใช่แบบว่าอุ้ย
อืม เออพยายาม
รวยเหรอเธอเวลาคนมันผิว สามสิบสี่สิบ ขึ้นไปอะ <laughs> เธอได้ยินคำว่าสวยแพงป่ะจ๊ะสวยแพงไม่ใช่ลุคคือสิ่งที่เธอต้องจ่ายเพื่อมารับมือกับผิวของเธอที่มันแบบร่วงโรยลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เออถูกต้อง
มันก็เลยสวยแพงเพราะว่าของแพงมันช่วยงัดผิวขึ้นมาได้เธอเข้าใจบอแต่ถ้าเธอไม่ใช่ผิวหนูดีแม่หนูไม่มีกระฝ้าแฝงไม่มีริ้วรอยชุ่มชื้นไม่ต้องอะไรเธอแบบอะไรก็ได้ค่ะแต่ถ้าเธอมีปัญหาแบบฉันสิ่งนี้ช่วยได้
<laughs> จริง อืม จริงเอ้ยแต่ว่าปั่นแต่ก่อนมันก็เคยแบบว่าเหมือนแบบใช้งานผิวอะ
อ่ะ
ที่เป็นแบบทั่วไปถามว่ามันได้ไหมได้นะแต่มันต้องใฝ่หานิดนึง
อ่ะ
หมายถึงมันต้องแบบไปเฟ้นหาว่าตัวไหนวะตัวไหนวะที่มันจะสู้
ไปหา
counter brand ได้วะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
จริงแต่ว่ามันมันต้องใฝ่หาจริงๆเพราะว่า
เออแต่พอแบบ
counter brand ราคามันสูงเนาะแสดงว่าต้นทุนในการผลิตเขาเขามาเยอะๆอ่ะส่วนผสมเขาก็แพงได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าของราคาแบบเนี้ยมันก็ต้องเธอก็ต้องหาจริงๆแหละ
เออเออเออ อืม อืม มันต้องหาแต่มันมีแต่
ไอ
แต่มันมีไม่ก็เราก็เราก็เอา
โยนโยนเข้าโยนเข้าอันต่อไป
<laughs> แต่มันมีไงไม่ใช่
อ๋อเหรอ
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่โยนไม่โยนแต่มันมีให้บอกแค่แต่มันมี
เอ้ารีบเปิดจั่วมันเหมือนจะมีอันต่อไป
ไม่มีมีอันนี้ไงมีอันนี้ที่ไปหามาให้แล้วเห็นปะเออไปหามาแล้วโอเคลองคืนบ้างเอาทีละตัวแล้วกันเนาะ
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ ได้เลย
อันนี้ที่ชอบชอบมากตอนนี้ของเฮล่าค่ะนี่
โอ้ยมีแต่คนพูดถึงแบรนด์นี้
ดีมากแม่มันดีจริงๆ
อุ้ยเอาอีกแล้ว
มันเป็นรองพื้นที่ดีจริงๆมันแบบ
ฉันอยากให้เธอเห็นสีหน้าเขาตอนนี้ดีจริง
ดีจริงๆ
เธอเคยดูคลิปนี้นะแล้วก็จะมีอีกคลิปหนึ่งเป็นของคนผิวมันนะจ๊ะแล้วจะมีอีกคลิปหนึ่งเป็นของน้องบรีสกับการบิ้วผิวแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งที่เขาทั้งสามคนจะมาถกเรื่องการแต่งหน้า
เออ เออ ตีกันแม่
อ่ะ <laughs> ซึ่งรอดูได้เลยรอดูได้เลยเป็นอะไรที่สนุกมาก
มันเป็นแบบมันบางเบาแล้วผิวมัน
อุ้ยสวย
glow ขึ้นมาเลยอะ
โอ้สวยจังเล
แล้วมันชุ่มชื้น
ยฉันโดนแน่เลยคนนี้
ใช่ ดีมากแล้วแบบอันนี้คือ test มาแล้วว่าแต่งหน้าไปพิลาทิสอะเหงื่อออกเปียกๆอะอยู่
อุ้ย ดูโดน relaxing วายมันต้องโดนแล้วแหละ
อยู่เลย
มันต้องโดนแล้วล่ะ
<laughs> เออดีจริงๆอันเนี้ยใช้ตลอดใช้ตลอดต่อไปที่แม่อยากลองหยิบมาพอดีเลยอะ DECORTE
อุ้ยเลิศ อุ้ยหยิบมาพอดีเลย
เซนแวร์ Glow อันเนี้ยมันมันจะเหมาะกับวันที่แบบแบบแต่งหน้าเหมือนไม่แต่งหน้าแต่งหน้าแบบ woke up like this อะ
อ่ะ
มีความบา ง
My skin but better อ่ะ
เอ อเป็นผิวอะไรเงี้ยใครที่แบบก็หนูผิวดีอยู่แล้วอะหนูแค่อยากผิว
อ่ะ
glow ขึ้นลองฝั่งนี้ไหม
อืม
เนื้อมันจะเหลวมาก อันเนี้ยป่านชอบเอาไปผสมกับรองพื้นที่มันแบบหนืดหนืดข้นๆที่มันมันเรารู้สึกว่ามันหนืดไปแล้วอยากให้เนื้อเขาแบบบางเบาขึ้นก็จะเอานี้มาผสม
หวาย
feeling คนละแบบนะ
สวยอ่ะ
เนี่ยบางมาก ถ้าเทียบเรื่องความแบบติดทนเลยอะเฮล่าติดทนออกงานได้มากกว่า
อ่ะ
อันนี้จะเป็น feel แบบใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย อืมอยากได้ความบางเบา
อืมแต่สวยมาก
อยากได้ความแบบไม่หนักผิวสบายหน้า อันนี้เอามาเผื่อ cushion
ดีค่ะ ป้ายมาค่ะ
จริงๆอ่ะป่านเป็นคนไม่ค่อยใช้ cushion เท่าไหร่ใช้น้อยใช้น้อย แต่ว่าก็มีตัวหนึ่งที่แบบเออรู้สึกว่าใช้จนคุ้มแล้วอ่ะ คือของ Clé de Peau cushion ที่แบบชุ่มชื้นนะสุด glow อืม
อุ้ย
เนี่ยแบบลงเลย คือมันจะแบบแนบผิวไปเลยอะเห็นปะผิวมัน
หุย
glow แล้วก็อันเนี้ยชอบตรงที่ว่ามันพกระหว่างวันได้ แบบหมายถึงว่าเราสามารถ touch up ทับอืมเดี๋ยวจะทับให้ดู
ทับไปเลยเหรอ แล้วต้องแบบเซ็ตต่อปะ
จริงๆก็เซ็ตแป้งก็ได้ แต่ว่าถ้าแบบแห้งมากไม่ได้ออกห้องแอร์อะไรเงี้ยมันก็ไม่เซ็ตแต่มันสามารถแบบทับได้เลยอะแบบมันไม่ทำให้ก่อนหน้ามันเป็นคราบอะปกติ
อืม
cushion เราจะไม่ค่อยกล้าทับอะแต่รู้สึกว่าตัวเนี้ยทับได้อย่างเงี้ยิ
อุ้ยมันเล ศ
เห็นไหม แล้วก็ก่อนจะจบงานผิวขออันนี้แล้วกัน เป็น setting spray ของ Makeup by Mario
อุ๊ยมองข้ามตลอดเลยอะ
มีใช่ไหม นี่หรอ คือตัวเนี้ยมันไม่ได้ล็อกเมคอัพแบบเหมือนฟิล์มขนาดนั้น
เออ
แต่ว่าคนผิวแห้งอะชอบมีปัญหาเวลาที่แบบสมมติเราเราลงแป้งหรือลงรองพื้นแล้วบางทีมันลอยออกมาจากผิวอะ
อ่ะ
ด้วยความที่ผิวเราแห้งอะเราก็ต้องใช้อันเนี้ยฉีดเข้าไปเพื่อให้แบบเหมือนรองพื้นอะไรเงี้ยมันซึบเข้าไปกับผิวก็ฉีดห่างๆฉีดห่างๆเนี่ยมันฟุ้งแล้วมันก็รู้สึกแบบทุกอย่างมันก็จะซึบไปฉีดด้วย
ซุปเข้าไป แล้วฉันก็แล้วฉันก็ยืน
อ่ะมีพัดลมไหมมีพัดลมคืออันเนี้ยชอบแบบปั่นชอบฉีดระหว่างแต่งหน้าถ้าเวลาเจอคนผิวแห้งมากๆเหมือนมันไม่ไม่ทำให้มันหยืดอะเพราะบางทีเราจะไปเติมอะไรที่มันเป็น
อ่ะ
oil เป็นอะไรเงี้ยชุ่มมากก็ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยใช้น้ำช่วย
อืม
นี่ไงที่มีคนบอกว่าใต้ตาตกร่องใต้ตาแห้งอะไรเงี้ยใช้อะไรดี
อ่าแห้ง
อันนี้เอามาให้แบบราคาน่ารักของลากาสไม่เคยใช้ป่ะ corrector ลากาส
อุ้ย อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ
อุ้ยใช้จริงกันด้วยแต่ว่าอันนี้เป็นสีแบบสี่ศูนย์หนึ่งสีพีชแบบว่ามันแบบกบใต้ตาดีแล้วแบบชุ่มชื้นด้วยอะเนื้ออันเนี้ยเคยลองปะ
ไหวแล้วฉันก็มองข้ามไปตลอดเลยนะจ๊ะ
จริงเหรออันเนี้ยดีมากเลยแล้วชุ่มชื้นมากเนี่ยแบบมือที่เป็นริ้วมันไม่ตกร่องเลยอะราคาน่ารักอะแต่ถ้าสมมติว่าใครจะไปสายแบบ
เออ
counter brand แล้วก็ต้องการการปกปิดที่มากกว่าหน่อยอย่างลากาสอะมันมีแค่แบบสองสีเออคือมีสีน่าจะเหลืองกับส้มใช่ไหม
อ่ะใช่มีสองสี
แต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบมากกว่านั้นแบบชั้นสีเข้มผิวเข้มอะไรเงี้ย อันนี้ของ Natasha Denona ค่ะ เป็นจริงๆเป็นคอนซีลเลอร์นะ มันมีสีที่เป็น corrector ด้วยอะแบบสีเขาน่าจะเป็นแบบเยอะมากอะแม่ เป็นหลายสิบสีอะ
อื
ตั้งแต่สีขาวไปจนเข้ม
ม
อันเนี้ยเป็นแบบ
แห้งแค่ไหนก็
แห้งแค่ไหนก็ไหว จริง แห้งแค่ไหนก็ไหว อันเนี้ยลดมากดีมากให้ลองนะ
อ่าเธออันนี้สีอะไรอ่ะน้องปัน
อาร์ ห้า ค่ะอาร์ห้า
มันจะเป็นแบบสีพีชๆอย่างนี้เธอ
ใช่ คือป่านนะเลือกสีที่มันเป็นกึ่งกึ่ง corrector มา เพราะป่านขี้เกียจลงหลายขั้นตอน
อ่า
อันนี้คนผิวแห้งชอบมีปัญหากับแป้ง
ใช่
ใช้แล้วขึ้นแบบมันมันแห้งมันขุยมันอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ชอบใช้แป้งแต่ใช้แล้วหน้าดูแป้ง
เออ อันนี้มีตัวหนึ่งที่แบบใช้ยังไงหน้าก็ไม่ดูแป้งเออ
เออ เออ เออเอาแต่เออมา
<laughs> อันนี้ The History of WHOO เป็นอันที่แบบรู้สึกว่าชุ่มชื้นที่สุดแล้วที่แบบใช้ยังไงหน้าก็ไม่แป้งอ่ะอุ้ยแม่
ใช้จริงอะ
เห็น
ใช้จริงจ้ะไม่ใช่งานแบบ
เห็นปะ
pack shot อะไรอย่างใดนะจ๊ะ
ไม่แล้วบางคนอ่ะบอกว่าแบบแป้งมันแพงจังเลยมัน History of Whoo มันแบบอาจจะแพงไปหรือเปล่า
อ่ะ
ใช้มานานแล้วไม่หมดสักทีจริงๆมันคุ้มนะมันตลับใหญ่มากอ่ะ
ปีละกระปุก ปีละกระปุก
อ่ะเดี๋ยวให้แบบอันนี้ใช้กับพับเลยนะคือเนื้อเขาละเอียดมากแม่ข้างไหนก็ได้อ่ะโชว์โชว์ทุกคนโชว์ทุกคนมันแบบละเอียดแล้วหายไปกับผิวเลยอ่ะอ่ะความรู้สึกเหมือนไม่ลงแป้ง
อ่ะกันนี้ก็ได้ เออ
มันหายไปเลยอ่ะมันไม่เหลือความแป้งเลยอ่ะ
เฮ้ยเธอมันเป็นไอเทมที่น่าลงทุนนะเพราะว่ากระปุกนี้น่าจะปีนึงอะได้
เออ ใช่
ใช้แบบทุกวันนะ
ปีแล้วอะแต่ถ้ามีตัวหนึ่งที่เนื้อละเอียดเหมือนกันแต่อาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นหายไปเลยแต่ทำให้หน้าพองหน้า bright น้อง DECORTE อีกแล้ววันนี้ใช้อยู่หนึ่งศูนย์หนึ่งมันจะเป็นแบบสี่ช่องอะอันนี้จะแอบคุมมันได้มากกว่าคนผิวผสมก็ใช้ได้คนผิวแห้งก็ใช้ได้เป็นเนื้อละเอียด
ตุ๊
แล้วก็อันนี้มันจะมีความแบบเล่นแสงกระจายแสงกว่าแต่ก็หายไปเหมือนกัน
เออ ดีจังเลยอะเออแป้งที่ไม่แป้งที่แท้นะสองตัว
ทั้งคู่เลยอะ แป้งที่ไม่แป้งอะต่อไปก็จะเป็นแบบว่าไม่ใช่งานผิวแล้วแต่ว่าเราจะมาแบบ
งาน color บ้าง
งาน color งานเทคนิคเล็กน้อยเออก็คือ
เอ๊ะความแบบเทคนิคเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ เทคนิคเล็กน้อยไม่จริงๆก็คือแบบคนผิวแห้งส่วนใหญ่อะเวลาใช้ยิ่งเราใช้
เออ
blush ฝุ่นอะหน้ามันก็ยิ่งเพิ่มแป้งเข้าไปอะไรเงี้ยมันก็เลยชอบใช้
อืม
blush ที่เป็นแบบ stick นี้ crayon
เอ้ยสองตัวนี้เลิศเลย
ใช่มา tap ทีหลังหรือว่าถ้าใครแบบใครเก่งหน่อยก็ใช้แบบ liquid อันนี้ของ Hourglass มันจะแบบทำให้มันพุ่มขึ้นมาแต่แปลว่า
พุ่งขึ้นมาเครื่อง
crayon ใช้ง่ายกว่า
เครื่องมือที่ใช้ในการลงบลัชแต่ละชนิดเหมือนกันไหม
ถ้าเป็นพวกอย่างเงี้ยแนะนำให้ใช้กับฟองน้ำ
อ่ะฟองน้ำปะตึ๊ดๆแล้วก็ลง
ฟองน้ำดีกว่าใช่แบบแล้วก็ลงใช่แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยสามารถใช้กับแปรงก็ได้อืมจริงๆอันเนี้ยสามารถปาดลงหน้าก็ได้เลยนะ
น้ำนะ
crayon อันเนี้ยมันง่ายอะแล้วหน้ามันจะแบบอ๋อแล้วก็ไม่มีกระจกแต่หนูก็ <laughs> หนูไม่มีกระจกแต่ว่าหนูก็ลงไปเลย
เออ
เออ
ความแม่นอะความแม่น
<laughs> เหมือนบีทไงบีทบอกว่าคนสวยได้หมดอ่ะเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวเราอะที่แห้งๆอะมันดูแบบฉ่ำขึ้น
เอ้ยทำจริงๆ
เออมันจะแบบเหมือนทำให้ผิวที่แบบความ crack อะไรอย่างของเรามันฟูขึ้นได้ด้วยแบบด้วยติ๊กแบบนี้อันนี้ก็แตะนะเออ
เออแต่การลงพวกบลัชแบบเนี้ยลงบนผิวที่เซตแป้งเรียบร้อยแล้วว่ามันจะทำให้ดูแบบฉ่ำมีความแบบเล่นแสงผิวนางแบบผิวดาราเดี๋ยวนี้มันจะมีเซตผิวดารา
อืม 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 ใช่ อืม ใช่ผิวดาราใช่ ใช่แล้วคนผิวแห้งอย่างเราอะไม่ต้องไปกลัวว่าแบบอุ้ยมันจะระหว่างวันมันจะไหลอะไรเงี้ยไม่ไหลแน่นอนแต่ว่าถ้าเป็นคนผิวมันอีกเรื่องนึงนะ
อ่ะ
เออแต่คนผิวมันมันก็จะไม่ชอบใช้หลังจากเซตแป้งแล้ว แต่ถ้าเราผิวแห้งอ่ะมันแบบได้เลยเพราะผิวเราไม่มันอยู่แล้วตัวสุดท้ายอันนี้เอามาเอาใจคนที่แบบอยากผิวกระจกอยากผิวแบบว่าเหมือนต้าเหนิงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ นี่ค่ะ อุ๊ย เลฟตาหนง
เออคือบางทีเราจะแบบไปวาวทั้งหน้ามันจะดูเหนื่อย
อ่ะ
เราวาวเฉพาะจุดอันนี้ของ House Lab ภาพแต่ละอย่าง
<laughs>
อันนี้ของเขาแบบค่ะ นี่สี Glassy Opal แม่แต่ว่าเราต้องควักแล้วทุกคนมันหมดแล้ว
มันต้อง
เอาเล็บควักแล้วก็แบบอ่าถ้าใครแบบไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย ก็คือเอาป้ายหลังมือก่อนใช่ปะแล้วก็นี้
อ่ะอ่ะ
warm warm นิดนึงแล้วก็แตะมันจะเปียก
มือมือได้เลยใช่ปะอุ้ยมัน
มือได้มันจะเปียกเลย
มันฉ่ำมากเลยว่ะ
มันจะเปียกแบบไปแต่งเจ้าสาวคนนึงอะ
อ่ะ
เขาบอกว่าหนูขอหน้าแบบจิ้งจกลื่น ยุงบินมาก่อนแล้วไหล อันนี้
<laughs>
อันนี้มันได้
เฮ้ยเธอ
จริงเธอเออให้ดูดิ มันวาวมาก แล้วมันเป็นแบบมันไม่ใช่ shimmer มันเป็นแบบเปียกอะแต่ป่านรู้สึกว่ามันไม่ค่อยทำให้เมคอัพหลุด
ขออนุญาต อุ้ยงั้นลองได้ไหม
ได้ได้ไม่จบได้ <laughs> อันนี้ของหนูเองจบได้เลย <laughs> ลอง tap คือเวลาแบบบางยี่ห้ออะที่เคยใช้ใช่ปะที่เขาดังๆกันอะบางที
เออ
tap ลงบนแบบลงแก้มแล้วมันมันทำให้แบบเมคอัพมันหลุดอะแต่อันนี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยหลุดแม้แต่เบาๆนะ
เออ
มันไม่หลุดจริง
เออว่ะ
เมคอัพไม่หลุดเลย
เออผิวตาหนึ่งว่ะ
ผิวตาเหนึ่งเลยเนี่ยสูตรโกง เราแต่งหน้า matte ยังไงก็ได้เราใช้อันนี้สุดท้าย หน้าเราจะ glow ขึ้นมาเลย
เขาเรียกว่า Holy Grail ของสาวผิวแห้ง แต่งหน้ายังไงก็ไม่ติด แต่งหน้ายังไงเป็นคราบ แต่งหน้ายังไงก็ไม่เรียบเนียนนี่คือทั้งหมดที่ช่างแต่งหน้าที่แบบผ่านมาพันพันหน้าเลย
อืม อืม อืม
การันตีว่ามันช่วยได้นะจ๊ะเธอ ก็เดี๋ยวรายชื่อทั้งหมดใส่ไว้ให้ใน description ละกัน ก็ไปเลือกเอากันดูว่าชอบตัวไหน ไปที่เปรียบเทียบราคากันดูแล้วกันดูนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบเฮ้ยมันยังไม่สาแก่ใจมันยังไม่จุใจว่ะอยากไปดูแบบของน้องป่านเขาจะมีแบบว่ารองพื้นก็แบบอันนี้คือรองพื้นหมดปึ้ง
ปึ้ง
อันนี้คือแบบเมสเมคอัพปึ้งอันนี้คือแบบงานติดทนปึ้ง
ปึ้ง
ช่องน้องป่านทางล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ ถ้าเกิดว่าตามไว้รับรองว่าจะได้วิธีการแต่งหน้าของผิวแห้งที่แบบเลิศมากๆ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอใหม่อีกคลิปหนึ่งเป็นคลิป คิว แอนด์ เอ ซึ่งทั้งสาม mentor ช่างแต่งหน้าทั้งสามท่านเขาจะมาทะเลาะกันเอง
โอเค
<laughs> ซึ่งเจ๊เอาคำถามจากในโซเชียลมาให้แล้ว เดี๋ยวรอดูคลิปถัดไปนะจ๊ะ
โอเค ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ